สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องลุงพล มีเงินนับน้อง มีทองนับพี่ ตอนฝาบ้านไม่มี ไม่มีทั้งพี่ทั้งน้อง ไม่เห็นมีใครมาเลย ชาวโซเชียลก็ได้ตั้งข้อสงสัยกันมากมาย จากการติดตามข่าวของลุงพล ตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงปัจจุบัน ชาวโซเชียลเกิดข้อสงสัยขึ้น นับวันไปข้างหน้า ญาติลุงพลก็โผล่มาทีละคนทีละคนนะคะ ล่าสุดถึงกับว่าเปิดบ้านหรู ทางญาติของลุงพล ชาวโซเชียลก็เลยงงกันว่า ตอนที่ไม่มีฝาบ้านทำไมไม่เห็นมีพี่มีน้อง ทางลุงพลโผล่มาเลยทีเดียว ก็ไม่รู้จะพูดคำไหนนะคะ จากการสงสัยของชาวโซเชียล ก็ได้มีชาวโซเชียลท่านหนึ่งเข้าไปโพสต์ลงในเพจดัง เขาก็สงสัยกันมากมายว่า ญาติพี่น้องลุงพลมีแต่คนที่มีฐานะ กันทั้งนั้น แล้วก็มีลูกมีหลานโผล่มา ทีละคนละคนกันเนาะ ชาวโซเชียลก็เลยงงกันว่า ตอนที่ไม่มีฝาบ้าน ทำไมลุงพลไม่มีญาติพี่น้องเลย และไม่เห็นใครที่เห็นอกเห็นใจที่จะช่วยเหลือลุงพล กันเลยหรือทั้งที่ไม่มีฝาบ้าน กันแดดกันฝน เวลาฝนตก ก็จะอยู่กันแบบเปียก ฟ้าเปียกฝน ก็นึกถึงภาพแรกที่เคยเห็นลุงพล ก็ได้มีชาวโซเชียลแห่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย คนแรกบอกว่า ยามมั่งมี ชื่อเสียงเงินทอง ญาติพี่น้องมาจากไหนวะ การตกเป็นผู้ต้องสงสัย บ้านมีแต่หลังคา และไม่มีฝากัน ก็เคยเห็นจากข่าวช่องอมรินทร์ที่เกาะติด คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า ตอนที่ไม่มีฝาบ้าน พี่น้องไม่เห็นโผล่หน้ามาช่วยลุงเลย แต่ตอนนี้ทำไมเห็นพี่เห็นน้องเข้ามาหามากมาย ก็มีหลานเข้ามาและพี่น้องทยอยเข้ามาเรื่อยๆ ล่าสุดมีบ้านหลังใหญ่โตหรูหรา โอ้ยเงิด ยิ่งกว่าละครจัดฉาก กันเลยทีเดียว คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าก่อนเคยได้ฟังข่าวนะว่าปู่พองเคยพูด ลุงพลแกเป็นคนที่หยิ่งในศักดิ์ศรี ถึงตนจะลำบากแค่ไหน ก็ไม่ขอให้พี่น้องช่วย ลุงพลเขาจะหาด้วยลำแข้งของเขา เขาจะไม่วุ่นวายและขอความช่วยเหลือ จากญาติพี่น้อง คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า นี่แหละค่ะว่า มีเงินนับน้อง มีทองนับพี่ เมื่อฝาบ้านไม่มีทั้งพี่ทั้งน้อง ไม่มาหาเลย คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า ยามโจรหมายังเมิน สงสารลุงเหมือนเดิมจ้า เมื่อฝาบ้านไม่มี ญาติพี่น้องก็ไม่นับญาติ มีนิดมีหน่อย ญาติพี่น้องก็มองเห็นแล้ว ก็ดีไปนะ ให้รู้ว่าเราไม่ได้ยืมเงินเขามาใช้ เรามีศักดิ์ศรี และก็อย่าลืมตัวก็พอนะจ๊ะ ดังแล้วอย่ายิง อย่าลืมตัว อยากให้เป็นลุงพลคนเดิม พวกเราชาว เอฟ ซี ก็ยังรักลุงพลเหมือนเดิม อันนี้เป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งที่ได้ยกตัวอย่างมาให้ฟังกันนะคะ ถ้าเป็นเรา เราก็ไม่กล้าไปรบกวนญาติพี่น้องเหมือนลุงพลนะคะ ใครก็อยากยืนด้วยลำแข้งของตัวเองมากกว่าค่ะ หรือว่าเพราะลุงเขาไม่อยากให้พี่น้องเขาอับอาย เพราะมาอยู่บ้านญาติทางแม่ จนขนาดไหนก็ไม่อยากให้พี่น้องของตนรู้ นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่า ลูกผู้ชายตัวจริง ถ้าเราเป็นพี่น้องลุงพล เราจะไปแค่เยี่ยมไม่ไปวุ่นวายหาผลประโยชน์กับลุงพล ใครรวยเรายิ่งถอยออกห่าง ดูอยู่ไกลๆ ส่วนทางด้านลุงพล ล่าสุดก็ได้ประกาศ ขอให้ช่อง YouTube ทุกช่อง ที่อยู่บ้านลุงพลและพ่อค้าแม่ขาย ที่ขายของหน้าบ้านลุงพล ลุงพลก็ได้ขอความร่วมมือ ช่วยกันบริจาคช่วยเหลือภัยน้ำท่วม ที่ภาคใต้ ลุงพลจะรวบรวมเงินทุกบาททุกสตางค์ขอเป็นคนกลาง ส่งมอบให้กับช่องอมรินทร์ทีวี ส่งต่อไปอีกทอดค่ะ และส่วนของลุงพลก็ได้บริจาคเป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาท การบริจาคครั้งนี้ ลุงพลก็จะถ่ายทอดสดไปทางช่อง YouTube ทุกช่องเพื่อความโปร่งใส แต่ว่าไม่ได้เปิดบัญชีอะไร ก็จะรวบรวมและส่งไปทางช่องอมรินทร์กันนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับลุงพลและช่องยูทูบเบอร์และพ่อค้าแม่ขายที่อยู่หน้าบ้านลุงพล ที่อยู่บ้านกกอกหน้าบ้านของลุงพลกันนะคะ และใครที่อยากร่วมบริจาคสมทบทุนได้ที่ ชื่อบัญชีอมรินทร์รวมใจ ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ หก หนึ่ง แปด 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 สอง เก้า สาม สี่ ได้นะคะ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก คนแรกบอกว่าเห็นยอดแล้วปลื้มแทนเลย นี่แหละคนไทย น้ำใจล้นหลามจริงๆ สาธุ ขอให้บุญย้อนกลับหาทุกๆท่าน ร้อยเท่าพันเท่าค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัยทุกคนนะคะ สาธุจ้า ขอบคุณแทนพี่น้องชาวใต้ทุกคนด้วยค่ะ และขอให้พี่น้องชาวใต้ เราทุกคนจงปลอดภัย ขอส่งกำลังใจไปให้ ในพื้นที่ที่ผ่านพ้น วิกฤตนี้ด้วยนะคะ ทุกคนสู้ๆจ้า เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวใต้ทุกคนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณแทนพี่น้องชาวใต้ จากจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยค่ะ ขอให้พี่น้องชาวใต้ปลอดภัยจากอุทกภัยครั้งนี้ด้วยครับ สู้ๆนะคะ ขอให้ปลอดภัยทุกคนค่ะ ขอให้พระคุ้มครองชาวใต้ด้วยเถิด สาธุจ้า ขอให้ปลอดภัยทุกคนจ้า เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะ สู้ๆค่ะ ทุกคนต้องปลอดภัยค่ะ คุณพระคุ้มครองจ้า